สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพแนะนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดมานตามเล่าแน่เมื่อคืนพี่น้องจ้าฟาดบักหลาเนาะค่ะ เขาอาลีอาหลอผู้ใดมานตามเล่าอยาก เลี้ยงกาแฟยายไพได้ที่ธนาคารกสิกรเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าสอง เจ็ดสองสองเก้าเนาะจ้ะผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟยายไปสิบ่มาขึ้นเลขฟาดเขาตำเล่าวเขาหลายผู้ใดมันเลี้ยงกาแฟได้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเซียนสารคาม สิบหกมิถุนาหกหกวิ่งบนหกมาชั่วเน้นๆคือหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง หกหนึ่งนี่สามหกหนึ่งนี่ดังเด้อพี่น้องข้างล่างเด่นเก้าและศูนย์เน้นเก้าศูนย์กับศูนย์เอ่อเก้าสองและศูนย์ห้า รับกองฉลากเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองและหนึ่งสองพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเอาหลายๆสำนักเนาะจ้ะ เอามาโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะ ชนกันอยู่ที่สามลางเนาะค่ะล่องหนึ่งได้อพี่น้องยายไพ่มาคำนวณให้แล้วเด่นสามล่องหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เด่นอยู่ที่สามล่างรองหนึ่งถ้าจะให้จับมัด กับแอดรัชนกก็จะที่สามเจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สองตัวมาลางตัวหนึ่งว่าสั่นจากแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะเก้ากับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นงวดที่แล้วเจ็ดกับเก้ามาเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เก้ากับหนึ่งถ้าให้หนึ่งชนกันกับเมื่อกี้ที่ยายแม่สีเว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขั้นมากระจวดจาดเด่นล่างสองตัวมาตัวแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเมืองลาดค่ะหนุ่มเมืองลาดงวดที่แล้วเขาสองเจ็ดเนาะค่ะเข้าตัวกลับเนาะจ้ะงวดนี้เด่นอยู่ที่แปดและเก้าอันมาได้ทั้งทั้งทั้งและทั้งล่างได้พี่น้องแนวทางหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกและแปดเจ็ดอันนี้คือแนวทางหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนชนเก้าบ่ชนไม่ชนจับคู่ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เก้าหนึ่งและเก้าเก้าวาสันถ้าเก้าเก้าส้นเหล็ก อ่าปิงปองยายไพ่สียายไพ่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางครบมาครบสองตัวบนแอดชัยกูลมาครบสองตัวบนมาเบิ่งค่ะพี่น้องศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดและสอง เจ็ดอันนี้คือแนวทางมาครบสองตัวบนของแอดชัยกูลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะเด่นบนงวดที่แล้วหกกับเจ็ดมาเจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าบ่ชนจับคู่เอาเลยว่าซั่นอ่าแปดแปดเก้า แปดเก้าห้าหกเนาะค่ะก็จับตัวแปดห้า แปดหกเก้าห้าและเก้าหกเนาะค่ะ ก็เลยอย่าลืมแปดเก้านะพี่น้อง แปดเก้าห้าหกเอาไปจับมาโฮมกันนี่แหละพี่น้อง โอเคเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างเจ็ดสูตรน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ยื่นเนาะค่ะสิบล่างเจ็ดสูตรส้นกันอยู่ที่เก้าพนะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างสองเม็ด สี่คมห้าสามกับเจ็ดศูนย์ น่ารุ่นเด้พี่น้องอาจวดจาดค่ะพี่น้องเจ็ดศูนย์กับมาแห้งเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าบนล่างมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างพี่น้องจ๋าบ่รู้ว่าเป็นแนวทางผู้ใดเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นจับได้เจ็ดสอง เจ็ดสามโอ้อันนี้เพิ่นเคยมาแล้วแล้วเพิ่นก็หายไปเนาะจ้ะ งวดนี้ เพิ่นบอกว่า หกหนึ่ง หกสองและหนึ่งสอง มาได้ทั้งบนและล่างงวดที่แล้วเข้าศูนย์เอ่อเข้าเจ็ดสอง ศูนย์สามเนาะพี่น้องสูตรนี้แคปหน้าจอไว้พี่น้องหกหนึ่ง หกสองและหนึ่งสองมาได้ทั้งบนและล่างพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอจวดจ้าได้เลยเนาะค่ะสองโตเนาะค่ะเนาะมาได้บนล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยอหญิงปากกาแดงเนาะค่ะยอหญิงปากกาแดงมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเน้นๆอ่า เก้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่งเนาะค่ะแปด เอ่อแปด ศูนย์ สองและสี่ หนึ่ง เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเบิ้ลก็หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดเนาะค่ะอาจวดจาดได้ค่ะพี่น้องจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จังจวดตัวนั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดวิษณุ เด่นศูนย์ค่ะสี่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สี่ห้าและศูนย์ห้า มักตัวใดกระจวดค่ะพี่น้องศูนย์สี่กับศูนย์ห้านี่อ่านเบิดปีเนาะพี่น้องเนาะสี่หางวันนี้ก็น่าจะอ่านเนาะค่ะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคิดค้นเพื่อค้นพบพนาพี่น้องเพิ่นให้มาเด่นแปดรองเจ็ดกับเก้าเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เอ่อ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งหลักร้อยอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ผู้ใดมักน้ำเพิ่นกระจวดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดซินโคราช รัฐบาลไทยชุดเดี่ยวเด่นบนล่าง สี่ สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด และ แปด เจ็ด อันนี้คือแนวทางแอดซินโคราชเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างสิบล่างมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิบล่างมาแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นให้มาสอง หก แปด มาโต สอง หก แปดมาตัวจ้ะพี่น้อง ตัวใดติดดับเอาออกไป ตัวใดบ่ติดดับจับไว้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสรุปมาเนาะจ้ะ อันนี้คือสิบล่างเนาะค่ะเนาะสองหกแปดเนาะจ้ะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสรุปแต้มร่วมบนว่าซั่นแต้มรวมเนาะค่ะ แต้มรวมอยู่ที่แต้มหกว่าซั่นสายบุญนำโชคเก้าชุดหนึ่งศูนย์ห้า เก้าสองห้า เจ็ดสี่ห้า ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์ อ่า เก้าหกหนึ่ง เจ็ดหกสาม หกหกสี่ และหกสี่หก แต้มร่วมบนเพิ่นอยู่ที่หกเนาะพี่น้องเนาะ สายบุญนำโชคค่ะพี่น้อง แบบลายมือเพิ่นมักเพิ่นขอมาเนาะจ้ะ ผู้ใดมันตำเล่าอย่าลืมเลี้ยงกาแฟได้ไปสีเด้อพี่น้องสิได้มีกำลังใจหาตำเล่ามาให้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง ร้อยบนแอดนูนามเนาะจ้ะร้อยบนงวดที่แล้วเข้าสองเนาะจ้ะสองสี่ห้ามาสองเนาะจ้ะงวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์มาโตลอยบนแนวทางของแอดหนูนามเนาะค่ะอ่ะคันมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินโหลดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เพิ่นให้งวดที่แล้วเพิ่นเด่นอยู่ที่สองเพิ่นจับได้เจ็ดสองเจ็ดห้าและสองห้าไปเบิ่งว่ายายไพศรีได้แคปมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืองวดสิบหกมิถุนาเนาะจ้ะเด่นอยู่ที่หนึ่งกับเก้าเนาะจ้ะหนึ่งสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองและหนึ่งสองเนาะค่ะหนึ่งสองมีสองหรอก เก้าหนึ่งเก้าสองและหนึ่งสอง มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เอ่อเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอ่าอินซี่เท่าเนาะจ้ะอินซีเท่ารัฐบาลไทยสามตัวหน้าสามตัวท้าย สี่แปดสี่ สี่เก้าสี่ สี่ศูนย์สี่ ตัวรองคือหกศูนย์หก หกหนึ่งหกและหกสองหกจะเป็นเลขเบิ่นเลขเออเลขหามเนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า